กระสุน สองสอง แมกนัมแบบหัวตันนะครับ นี่ครับ แบบนี้ก็จะเป็นแบบ Semi-Jacketed นะครับ ที่หัวเป็นตะกั่วนะครับ แล้วก็ที่ตัวเนี่ยเป็นการเคลือบทองแดงนะครับ ก็คือเคลือบไม่หมดนั่นเองนะครับ มาดูที่กล่องกันครับ ที่กล่องก็ระบุไว้ว่าหัวน้ำหนัก สี่สิบ เกรนนะครับ ความเร็วประมาณไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุตต่อวินะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาลองดูกันครับ เป้าหมายที่ใช้ทดสอบก็เป็นขวดน้ำหกลิตรนะครับจำนวนสามขวดครับ ว่าจะทะลุหมดไหม เรามาลองดูกันครับ ผมก็ตั้งเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือกระสุนนะครับ อ่า เรามาลองดูกันครับ บรรจุครับ มาครับ เล็งตรงกลางเลยนะครับ โอ้โห เคลียร์ปืนก่อนครับ โอเค มาดูกันครับ โอ้โห อันนี้ครับ ขวดแรกนะครับ เละครับ ขวดที่สอง เป็นรูครับ ส่วนขวดที่สาม ขวดที่สามไม่เป็นไรนะครับ กระสุนไปไหนก็ไม่รู้ครับ อืม ก็ถือว่าทะลุได้สองขวดครับ นี่นะครับ นี่ครับ หัวกระสุนบานแบบนี้นะครับ